กลับมาจากเกาหลีเป็นไงบ้างลูกไปทำอะไรมา
อ๋อค่ะก็หนูกลับมาทำงานอีกรอบหนึ่งที่ไทยค่ะเพราะว่าก็ยังมีงานที่แบบค้างอยู่ที่ต้องกลับมาถ่ายค่ะก็เลยกลับมาแต่ว่าที่นู่นก็ซ้อมเพลงใหม่ค่ะแล้วก็เตรียมพร้อม comeback แล้วค่ะ
อ่า
อุ้ยหนูไปตั้งแต่เดือนเมษาค่ะแล้วก็จริงๆกลับมาหลายรอบมากแล้วแต่ว่าใช่ค่ะก็ไปกลับบ่อยนิดนึงค่ะเพราะว่าด้วยความที่ต้องทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนซ้อมแล้วก็ทำเป็น
อ๋อ
step by step process ไป
การไปเตรียมตัวโปรเจกต์ใหม่ที่นู่นน่ะมัน หนักลำบากแค่ไหนลูก
ก็จริงๆเหมือนตอนที่หนูเป็น trainee จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้พอเป็น ศิลปินแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่าพอเป็นศิลปินแล้วก็เลยเหมือนเปลี่ยนไปบ้างค่ะด้วย process อะไรหนูก็ได้ออกความคิดเห็นเยอะมากขึ้นแล้วก็ได้คุยกับอากูนะคะว่าเราอยากได้อะไรแล้วก็ได้แบบ อุ๊ยหนูไม่อยาก spoil อะ
นิดนึง
ก็เหมือนหนูได้ ใส่ความเป็นตัวเองเยอะมากๆค่ะ
การทำงานที่นู่นเป็นไงบ้างคะการทำงาน
ค่ะ
การทำงานที่นู่นเป็นยังไงบ้าง
ที่นู่น
ก็สนุกมากๆค่ะเหมือนที่นู่นก็เป็นครอบครัวอีกครอบครัวของหนูเลยค่ะก็มีแบบพี่ๆทีมเกาหลีที่คอยดูแลหนูอยู่
ล่าสุดที่ทำเอาทุกคนแบบ
มา
ฮือฮามาก
ถ่ายรูปกับพี่
ค่ะ
แบบจะมีโปรเจกต์
อ๋อ ก็จริงๆหนูก็หวังว่าจะมีเหมือนกันค่ะอยากทำงานกับพี่ๆเขาเพราะว่าเหมือนพี่พิงค์ กับพี่ BI น่ารักมากๆค่ะแล้วก็เหมือนทำให้หนูรู้สึกแบบ comfortable มากๆเลยก็อยากทำงานกับพี่เขาเหมือนกัน
อันนั้นไปเจอกันอะไรยังไง
คือเหมือนกับว่าหนูเคย interact กับ พี่ Pink Sweat แล้วเพราะว่า หนูเคยร้องเพลงเขาบ่อยมากๆเลยค่ะแล้วเหมือนว่าพี่เขาก็เคยทำงานกับพี่ BI เหมือนกันค่ะก็เลยเหมือนเราก็เลยแบบวนมาเจอกัน
ได้คุยอะไรยังไงกันบ้าง
จริงๆวันนั้นไม่ได้คุยเรื่องงานเยอะขนาดนั้นเลยค่ะเราแค่แบบคุยเล่นกันแล้วก็เล่าว่าแบบเอออยู่ที่นี่เป็นไงบ้างแล้วก็เล่าเรื่องไปเรื่อยเลยค่ะเล่าเรื่องผีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ใช่ค่ะ
ไม่คือเรื่องงานก็คือไม่ได้คุยเลย
ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ทำความรู้จักแล้วก็แบบได้เจอพี่ๆเขาก็น่ารักมากๆเลย
<laughs> เออ ได้ขอคำปรึกษาเขาไหม่ล่ะเจอเทพๆนะ
ค่ะหนูก็ถามว่าแบบเขียน ทำเพลงยังไงเขียนเพลงยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะหนูก็อยากเขียนเพลงด้วย
มันก็เหมือนแบบพอเห็นรูปแฟนๆก็อยากเห็นการร่วมงานกันของเรา
อ๋อ
ค่ะหนูก็อยากมากๆเลยค่ะก็ฝากติดตามด้วย
แฟนๆคาดหวังได้เยอะแค่ไหนคะ
หนูไม่รู้เหมือนกันหนูเองก็คาดหวังเหมือนกันค่ะหนูก็คาดหวังเหมือนกันคืออยากให้มีโปรเจกต์นี้มากๆค่ะ
เออ
จริงๆเราติดตามเรื่องของเขา
ใช่ค่ะหนูติดตามแบบพี่ทั้งสองคนอยู่แล้วใช่ค่ะตอนเหมือนพี่ Pink Sweat หนูก็ cover แบบ Honesty แล้วก็ At My Worst ไปแล้วค่ะแล้วก็ PBI หนูก็ติดตามผลงานเขามานานมากๆแล้วก็เคยไปดูคอนเสิร์ตเขาด้วยแล้วแบบพอเราได้เจอเขาตัวจริงเราก็รู้สึกว่าแบบเหมือนเป็น inspiration หนึ่งของเราด้วย
แล้วอย่างเพลงของเรานี่จะได้แบบว่าเห็นกันเมื่อไหร่ยังไงจะต้องเป็นรูปร่าง
ก็ เดี๋ยวหนูจะกลับไปอีกไม่กี่วันก็เดี๋ยวกลับไปอีกรอบค่ะก็จะไปถ่าย
MV
ใช่ค่ะ
อ่า
ไม่กล้าพูดนะหนูกลัวหนูโดนทุบอ่ะพี่
ไม่กล้าพูด
<laughs> ค่ะก็จะไปถ่าย you know what
<laughs> อ่า
แล้วก็ ก็จะออกเร็วๆนี้แหละ
จะแตกต่างจากสองเพลงที่เราเคยออกมาก่อนหน้านี้ยังไงสไตล์
หนูว่าสไตล์ก็ ค่อนข้างเปลี่ยนไปค่ะรู้สึกว่าหนูก็โตขึ้นด้วยจากแบบ ตัวเองแล้วก็จากผลงานที่แบบเหมือนหนูก็อยู่ในวงการแบบเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเยอะก็อยากจะถ่ายทอดออกมาในเพลง
จะเป็นออกแนวไหนเปรี้ยวแซ่บหวานหรืออะไรยังไง
แบบว่าเปรี้ยวๆหวานๆเหมือนมะม่วง
ว้า
เหมือนมะนาว
เออ
เออก็เป็นสไตล์นั้นกลมกล่อม
ใช่ค่ะกลมกล่อมค่ะ
กลมกล่อม
มีกำหนดหรือยังคะว่าจะแบบ release เมื่อไหร่
อุ้ยไม่แน่ใจเหมือน
อะอย่างตัวเพลงนี้จะทำแบบมีใครมาร่วมทำให้ยังไงไหม
อ๋ออันนี้ก็ต้องรอติดตามค่ะแต่ว่าหนูก็รู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่หวังว่าทุกคนเห็นแล้วจะแบบว้าวเพราะว่าหนูเองก็พยายามทำออกมาให้ดีที่สุดมากๆค่ะเพราะว่าหนูก็อยากทำให้ผลงานแบบรอบนี้ดีมากๆไม่ได้ comeback มานานก็รู้ว่าพี่ๆ ARMY แบบรออยู่หนูก็รอด้วยก็เลยแบบหวังว่าทุกคนจะชอบค่ะ
เต้นเต้นหนักเบอร์ไหนคะ เต้นทุกคน
หนูก็แบบ ตอนเห็นท่าก็
ขนาดนี้เลย
ไปนานคิดถึงบ้านไหมอะลูก
คิดถึงบ้านค่ะแล้วก็หนูก็ได้กลับมาไทยมาเยี่ยมเพื่อนๆครอบครัวพี่ๆน้องๆทั้งหลายหนูก็ได้กลับมาเจอบ้างก็ไม่ได้แบบ ห่างหายใช่ไหมคะไม่ได้ห่างหายไปนานขนาดนั้นหรอกค่ะแต่ว่าก็คิดถึงบ้านอยากกิน
ห่าง หาย
ไก่ย่าง
แต่ยาก
อยู่โน่นมันหากินยาก
หากินยากเหรอลูก
เหมือนมันไม่มีไก่ย่างแบบไก่ย่างไทยอะ
ที่หนูชอบอะเหรอ
ใช่ค่ะแบบมันจะมีไก่ทอดไก่อะไรอย่างงี้แต่ว่ามันไก่ย่างแบบ
เออ เออ
มันยังไม่มีค่ะ
เออ
หนูก็เลยกลับมาที่นี่มากินไก่ย่าง ไม่ได้จุดประสงค์ไม่ได้กลับมากินไก่ย่างอย่างเดียวแต่ว่าไม่หนูดูเป็นคนไม่โฟกัส
เออ
ค่ะ
อ่ะฝาก
ฝากถึงงานหน่อย
งาน
ได้เลยค่ะก็ฝาก comeback ของหนูด้วยนะคะทุกคนก็หวังว่าพี่ๆจะชอบกันนะคะก็รอบนี้หนูก็แบบทำงานหนักอย่างเช่นเคยค่ะก็หวังว่าจะชอบกันแล้วก็ฝากติดตามตอนออกด้วยนะคะหนูเชื่อว่าถ้าออกเดี๋ยวเราได้เจอกันอีกแน่นอน ฝากด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะยืน
คิดถึงนะคะ